สวัสดีครับทุกคน อยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับ ตอนนี้ก็ มาอีกแล้วกันที่สวนรถไฟครับ แต่ว่าวันนี้มากับเจ้าเลนส์ตัวนี้ครับ Sigma 150 600 f5 ถึง 6.3 นะครับสปอร์ตระยะซูมเนี่ยได้ตั้งแต่ 150 มิลถึง 600 เนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะเอามาถ่ายนกนะครับ ตามเดิม ตามปกติที่มากัน เพราะว่าสวนรถไฟก็อยู่กลางเมืองนะ แล้วก็มีนกหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ให้มาทดลองใช้กัน ถ่ายนกก็ได้ ถ่ายวิว ถ่าย landscape ถ่ายอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวมาลองกันกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สเปคคร่าวๆนะครับ ระยะซูมก็ 150ถึง600 มิลสำหรับเจ้าเลนส์ Sigma ตัวนี้นะครับ มีกันสั่นเนาะ2ระบบนะครับ มีแบบ อยู่นิ่งแล้วก็แบบ pan โฟกัสก็มี auto focus กับ manual focus ได้ เลนส์เป็นกลุ่มสปอร์ตนะครับ เรื่องความไว เรื่องการปกป้อง weather seal ต่างๆ ก็มาครบถ้วนกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมครับ มีปุ่มตรงนี้ให้ด้วย ก็คือเป็นล็อกนะครับ คือซูมจะหมุนไม่ออกเนาะ ถัดมาจะเป็นตัว T ก็คือ tight หมุนซูมจะฝืดหน่อย นะครับ ตัวนี้จะหมุนซูมฝืดนิดนึง แต่ว่าเวลาคว่ำหน้ามันจะไม่ไหล นะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าปรับไปเป็นตัว S นะครับ ตัวนี้คือ smooth นะครับ คว่ำหน้าไหล ปึ๊บออกมาเห็นไหมครับนะครับ มันก็จะลื่น เวลาปกติผมใช้ ที่ชอบใช้จะชอบเป็นตัว S มากกว่า เพราะมันแบบลื่นมือดี มันคล่องตัวดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าความไวในการโฟกัส ความคม แล้วก็ข้อมูลต่างๆอ่ะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเอาจริงต้องบอกว่าผมคงจะไม่ลงทางเทคนิคเยอะเนาะ เอาเน้นการใช้งานมาให้ดูกันว่า ตอนที่มาใช้งานแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้เรามาถึงกัน 9:30 นเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับว่าเจ้าตัว Sigma ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ประกบกับ Alpha 7 Mark IV นะครับ อันนี้ก็กระเป๋ากล้อง นะครับ Gravity Move ตัวนี้ชอบมาก Reform X Pro หาซื้อได้ที่ Zoom Camera เหมือนกันครับ ดีๆตัวนี้ซื้อดูเหมือนไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันจุแบบได้ดีเลยทีเดียว ผมใช้ Pocket 3 ถ่ายนะ แล้วก็เอากระเป๋าพกไป แล้วก็ติด extension battery เข้าไปเลย เดี๋ยวอาจจะต้องเตรียมเสบียงไปสักเล็กน้อย มีอะไรอีกหูฟัง นี่ เก้าอี้อีกหนึ่งตัวเก้าอี้เล็กๆแบบนี้สำหรับการมานั่งรอถ่ายนก ต้องขอบคุณบริษัท srishtidigilifethailand นะครับ หรือ Sigma Photo Thailand นั่นเองที่ส่งเจ้าเลนส์ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูติดตามสอบถามกันได้ที่ www.zoomcamera.net หรือว่าร้าน Zoom Camera ร้านกล้องสีชมพูนั่นเองนะครับ ก็ลองไปสั่งจองไปดูกันได้เลยสำหรับตัวนี้ ราคา 2,900 บาท นะครับ 60,000 ทอน 100 มี 2 เมาส์ คือเมาส์ E นะครับใช้กับ Sony แล้วก็เมาส์ L ใช้กับทาง Pana Leica นะครับก็คือตัวเมาส์ L เนี่ยจะต่อ TC ได้นะครับแต่เมาส์ Sony จะต่อ TC ไม่ได้เป็นข้อมูลไว้เนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเดินข้างในกัน
ก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับเราก็จะไปนั่งดักกันที่บ่อก่อนสักบ่อหนึ่งไปลองดูว่าจะเจอน้องตัวไหนลงบ้างไปกันครับไป
ก็วันนี้มา เที่ยวกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ครับ Sigma 150 600 F5 ถึง 6.3 Sports ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วครับคำว่า Sports ก็คือ อึดถึกทนแล้วก็เร็วด้วยนั่นก็คือหมายถึงว่ากันน้ำกันฝุ่น นะครับแล้วก็โฟกัสก็ยังไวอีกต่างหาก แถมช่วงระยะซูมนะครับได้ตั้งแต่150ถึง600ซึ่งถือว่า โอ้เยอะอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยขนาด นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวประมาณ 2,100 กรัมก็คือ 2.1 กิโลนั่นเอง รวมกับกล้องเข้าไปก็ เกือบ3 โลครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นก็สำหรับ ผู้ชายไซส์อย่างผมเนาะ ก็พอเดินแบกได้นะครับ แต่ว่าจะมี ปัญหานิดนึงตรงที่ถ้าเรา handheld แล้วก็ล็อกรอนกนานๆอันนั้นก็จะเมื่อยหน่อย แนะนำให้ใช้ขาตั้ง นะครับวันนี้ก็เลยมากับนี่ครับ HEIPI W28 นะครับขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์ 3 in 1 แล้วก็หัวบอลของ HEIPI อีกเช่นกัน นะครับอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับไม่ได้เป็นรุ่นที่มากับตัวขาตัวนี้ นะครับซื้อเพิ่ม ก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพูครับ Zoom Camera ที่ส่งอุปกรณ์ชุดนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้ รวมถึง Sigma Photo Thailand หรือ Srishti Digilife Thailand นะครับที่ส่งเจ้าเลนส์ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้เช่นเดียวกัน ขอบคุณมากๆเลยครับก็ใช้สนุกทั้งคู่เหมาะสมเข้ากันจริงๆ นะครับขาตั้งก็หนักแค่โลเศษๆ แล้วก็เวลาพับเก็บเล็กมากนะครับอันนี้ใส่กระเป๋าเดินทางสบายมากๆก็แนะนำสำหรับใครที่หาขาตั้ง คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาขนาดเล็ก และที่สำคัญรับน้ำหนักได้ 20 กว่าโลนะครับ เยอะมาก จริงๆ ของหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำออกมาในขนาดที่ใกล้เคียงราคาใกล้เคียงอะไรเงี้ยแล้วน้ำหนักแค่แบบ 10 โลมั้งไม่ถึงด้วย <laughs> ตัวนี้ 20 กว่าโลครับ เยอะจริงๆนะเพราะฉะนั้นใส่ telephoto เหลือๆ อ้าว กระเต็น ไปแล้ว ถือว่าวันนี้โชคดีมากๆ เจอกระเต็นครบ 3 ตัวเลยนะครับ กระเต็นน้อย กระเต็นใหญ่ แล้วก็ กระเต็นหัวดำแต่ขาดกระเต็นอกขาว ไม่เจอไม่รู้หายไปไหนแล้ว นะครับ ก็ถ่ายได้ครบทั้ง 3 ตัว ทั้งจับปลาบ้างว่าวบ้างวืดบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ กำลังจะเดินไปดูนกเขา นะครับ ตอนแรกหา เขากู่หาไม่เจอแล้ว นะครับตรงต้นที่มันเคยอยู่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะเดินไปดูตรงเขาจุด ก็สำหรับเจ้าเลนส์ Sigma 150-600 ตัวนี้นะผมว่าเป็นเลนส์ที่ไว้ใจได้ตัวหนึ่งเลยทีเดียว นะครับสำหรับสายเริ่มต้นถ่ายนก แล้วก็งบประมาณอาจจะยังไม่สูงมากเพราะเจ้าเลนส์ตัวนี้คือ 59,900 บาทนะครับ สนใจก็ลองดูที่ Zoom Camera หรือว่าร้านกล้องสีชมพูได้ นะครับทั้ง 8 สาขาหรือว่า www.zoomcamera.net ลองเข้าไปดูกัน นะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปก็อย่าลืม กดรับส่วนลดได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นน้องเขาจุดไหม น้องอยู่นี่นี่เอง แล้วก็สำหรับเลนระยะ 600 ครับ ไม่มีปัญหาเลย ไม่ต้องเข้าไปใกล้ก็ได้ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ตัวเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ bokeh มันจะกลมหรือว่าจะรีขนาดไหน วันนี้ กับ Sigma 150-600 ครับ ก็คง ประมาณนี้หมดเวลาแล้ว ตอนนี้บ่าย 2แล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับแล้ว นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการใช้งานเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ยินดีมากๆ แต่ว่าก็ขอสรุปไปเลยว่า ผมว่ามันเป็นหนึ่งในเลนส์ตัวที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ในราคาที่ไม่เกิน 60,000 บาท เราได้ระยะถึง 600 มิล แล้วก็ f ที่ 6.3 เท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูครับ Zoom Camera หรือว่าร้านกล้องสีชมพูนั่นเอง นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปกับปั๊บด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย